แผนที่
อยู่ที่มึงไงผู้กอง
เอ้ย เอ้ย
อืม
เออ เออ
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าพับแผนที่ ขาดหมดเลย เราจะรู้ได้ไงว่าจุดหมายอยู่ไหนเนี่ยฮะ
จ่าหรือผมที่เป็นหัวหน้าทีม
ผู้กองครับ
นี่หมู่บ้าน นี่แม่น้ำ นี่จุดที่เรายืนอยู่ เออแล้ว อ่ะตรงเนี้ย จุดหมายที่เราจะไปลาดตระเวน
แน่ใจเหรอผู้กอง
ผมว่า มึงดูให้แน่นอนก่อนครับผู้กอง
นี่แหละจุดหมายเดินทางได้เลย